สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาถึงการทบทวนในบทที่สี่นะคะ เรื่องของทรงกลมท้องฟ้าเนาะ ในเรื่องแรกที่เราจะพูดถึงกันก็คือเรื่องขององค์ประกอบของทรงกลมท้องฟ้านะคะ ถ้า ทรงท้องฟ้าเนี่ยมันก็คือเหมือนท้องฟ้าทรงกลมสมมุติเนาะ ที่มองว่าตรงนั้นเนี่ยมีดาวอยู่ในระนาบเดียวกัน ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยดวงดาวไม่ได้อยู่ในระนาบเดียวกันแบบในทรงกลมท้องฟ้านะคะ แต่ว่าเพื่อให้เราเนี่ยมีการกำหนด ทิศทางการดูดาวได้ชัดเจนเนาะ เราจึงมีการกำหนดสิ่งนี้ขึ้นมา คราวนี้ถ้าเราให้ตรงนี้คือโลก นะคะ และตรงนี้ และข้างนอกตรงนี้นะคะ คือทรงกลมท้องฟ้า นะคะ อ่ะ เรามาดูกัน เลยนะคะ บริเวณนี้คือบริเวณขั้วโลกเหนือของโลก เมื่อต่อขึ้นไปยังทรงกลมท้องฟ้า ณ จุดจุดนี้เราเรียกว่าขั้วฟ้าเหนือ เราเรียกว่าขั้วฟ้าเหนือ เนาะ ภาพอาจจะดีเลย์จากเสียงไปนิดหน่อยนะคะนักเรียน ต่อไปเมื่อต่อจากบริเวณขั้วโลกใต้นะคะ มายังบริเวณท้องฟ้าตรงนี้ ทรงกลมท้องฟ้าตรงนี้นะคะ เราจะเรียกบริเวณตรงนี้ว่า ขั้วฟ้าใต้ และเมื่อเราลากต่อมาจาก ตรงนี้คือเส้นศูนย์สูตรของโลก สักครู่นะคะ อ่ะ เมื่อตรงนี้คือเส้นศูนย์สูตรของโลกนะคะ เมื่อต่อออกมานะคะ ต่อมายังตรงนี้เราก็เรียกว่าเส้นศูนย์สูตรฟ้า นะคะ อ่ะ ส่วนอีกเส้นหนึ่งที่มันลากตัดกับเส้นศูนย์สูตรฟ้าตรงนี้คือเส้นสุริยวิถี อันนี้คือเรามองทั้งภาพรวมของทรงกลมฟ้า แต่เมื่อเรายืนอยู่ณจุดใดจุดหนึ่งนะคะ เมื่อเรายืนอยู่ณจุดใดจุดหนึ่ง เมื่อเรากำหนดตรงนี้เป็นทิศเหนือ ใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตกนะคะ เมื่อเรายืนอยู่ตรงนี้ จุดที่อยู่เหนือศีรษะของเราตรงนี้เราเรียกว่าจุดเหนือศีรษะ หรือภาษาอังกฤษก็คือ zenith นะคะ จุด zenith เนาะ จุดเหนือศีรษะ เมื่อลากตรงนี้ลงมาใต้เท้าของเราตรงนี้ก็เรียกว่าจุดใต้เท้านะคะ จากบริเวณทิศเหนือผ่านจุดเหนือศีรษะไปยังทิศใต้ ตรงนี้เราเรียกว่าเส้นเมริเดียนนะคะ บริเวณขอบฟ้าตรงนี้นะคะ ระหว่างพื้นดินกับท้องฟ้าตรงนี้นะคะ เราก็เรียกว่าเส้นขอบฟ้านะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระนาบขอบฟ้านะคะ อ่ะ ตรงนี้หวังว่านักเรียนนะคะจะเข้าใจองค์ประกอบของทรงกลมท้องฟ้านะคะ ไปด้วยที่ช่วงต้นเนี่ยเสียงมันอาจจะเอาภาพอาจจะดีเลย์นิดหน่อยนะคะ อ่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปเลยค่ะ